และแล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางไปแล้วครับผมคือตอนนี้เราเลทเอ้ย
เออ ไปก่อน
มาแล้วทีมงานเรา โอ
มาเรื่อยๆครั้บโอ้โห
บ้าเออบุญรอดเนี่ยนะ
เอา ขับแรงโพด
อันนี้ไปบริจาค
กูย่านบักสังหลังนะมันจะตกรถนะว่า
เราบุญรอด ไป
บักรอด
เราจะต้องเดินทางไปอ่าบริจาคโรงเรียนบ้านบ้านนาศรีนวล
อะไรวะ บ้านยังเนี่ยเออ
อ่าไป ก็คือไปบริจาคเครื่องเขียนเครื่องเรียนอะไรให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้นะครับผม
แต่ว่าเดี๋ยว
ก็มึงมึงมีจะอะไรไปให้อีกอะไรกินข้าวกินอะไรยังล่ะ
บอกแล้วแต่ว่าว่าแวะซื้ออย่างอย่างหนึ่งก่อน
อะไรอย่างนี้
โอ้ยที่ศูนย์ขาดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะขวดไป
บาทตีไปบริจาคยังไม่ซื้อสี่ศูนย์แม่นตี
โอ้ยบ่ บ่ให้ใส่ขวดน้ำไปก็ได้ ว่านั่นว่าเป็นหยังดึก
เขาสิว่า เราบอกผู้ใดอ้วนๆมานอนอย่างเดียวผมถากแต่กินเขาอยู่
ว่าเนาะ นั่นบ่ มีก็นอนหลับตายไปแล้ว
โอ
อีกคนหนึ่ง
้ มาเฮ็ดบุญหรือมาถากินบุญ
จอดจอดซื้อก่อนจอดซื้อก่อนอีเดะ เออน้อยเดียว
แล้วบาทดีเขาไป
บ่ได้ไปกินในโรงเรียนหรอกเขากินน้ำรถ
เขาไปถือไอ้นี่เขาโรงเรียน
บ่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 ได้ถือไป ไว้ในรถได้ล่ะ
ขวดน้อยขวดใหญ่เอา
ขวดใหญ่ไป
โอ้
อีกแล้วขวดใหญ่อย่างเดียว
กิน อะไรเหตุงานเลยไม่เฮ็ดบุญไม่ยังมา
กินหลายพูด บ่นี่มานี่ก่อนบ่ทันได้เริ่มเฮ็ดโรงงานเนาะเออมามาซอยหยังสี่ก่อนแหม
เออเอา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 ถือว่าเออเอา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดให้ร้านนี้แหละเดี๋ยวให้มันใกล้ฮอดก่อน
โอเค
อ่าโรงเรียนบ้านนาศรีนวลไปทางไหนครับ
เนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
ถูกทางไหมเนี่ย
แม่นบ่ บ้านนาสีนวล
ไม่รู้ ถูกทางไหมนี่เปิด จี พี เอส ดิ โรงเรียนบ้านนาศรีนวลไหมครับ
เอ้ยน้องจะไปใส่เนี่ย
เอา
เอาเอาเอา อย่าแลนหนีแต่แค่ถามซื่อๆเนี่ย
โอ้โห
โอ้แลนหนีเสย เอ้ยจอดร้านค้าก่อนเอ้ย
โอ้อามเอ้้ย
โอ ลืมลืม
จอดก็จอดวะ
เดี๋ยวขวดไป
อยากอยู่
กลัวจะนั่นนะวะ
เอาขวดไปเปลี่ยนเลย
เออ
เขามีเปลี่ยนขวดด้วยนี่
ต้องเปลี่ยนขวด
ซื้อก่อนซื้อก่อน
เออ
นี่เราต้องไปแจกของก่อน
แวบเดียว แวะแวะซื้อก่อน
เออเอาเอา
เออเปลี่ยนเปลี่ยนแนวดีกว่าว่ะเฮ้ย
จังไหนจะกิน
กินอย่างอื่นดีกว่าสนะ
ไปเฮ็ดบุญ
เออ
ต้องขอโทษคนดูนะครับพอดีอันนี้เป็นคอนเทนต์ไหมเนี่ย
โอ้น่ะ
เออ
บอกคอนเทนต์ไหนกินอีหลี
อ๋อถอนจริง
กินเลยกิน
แจกของอยู่จะได้กินละมุดไหมล่ะ
เออ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนแนวดีกว่าว่ะ
เอายังมัน
เออเอากิน
เป็นนมสดไหมสด
กินนมไป
บ่เหลวบ่กินลึกเอาโชจูเลย
เออเอาไปไปไป
เออโชจูก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยน
เราจะถือไปเองได้เองนี่
นี่แล้วแปลงใส่เป็นขวดน้ำเปล่าดีกว่าวะเพราะจังมันจะคือ
เอาถ้า
นะ
ถ้าถ้านักเรียนถามแกจะยื่นขวดนี้ไปให้หน่อยไหม
เออ
บาทดีพี่เอ็นครับผมขอกินน้ำหน่อยครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เออ
เอาแล้วแตงเอา
นี่ละ เออใส่ขวดน้ำไป
เททีมเททีมท่านไอ้ปอมามา
ดีกว่าวะ ฮะ
เททีมละเททีม
แปลงแปลง
แปลงสาร
แปลงเออ
อ๋อนี่เขาเป็นแปลงสาร
นี่
นี่ของเท่เลยเลยพี่ อันนี้แบบไอ้
เทไป
ขาประจำขาประจำจะรู้ไงว่า
เดี๋ยวเขาเขาจะหูว่าเขากินนี่อย่างนี้นะ เปลี่ยนไปเลย
เห็นได้ดูเฮ็ดบุญจังไดเนาะกูยังงงเอ้า
ดีละ เทใส่นี่ก่อน
โรงเรียนปะเนาะเนี่ย
อืมเอาเอาเอาให้เก็บไว้
เขาไม่ผสมไงผสมไม่ได้นะบอก
อืม เอา ตรงนี้เขาบ่หูหรอวะเนาะ
ทีมดึกทีมไปเลย
ฟ้าฟ้า
เออฟ้าฟ้า
ปาดทีมไปเลยดึกขึ้นหลังคาเพีย
ดึกดึกดึก
เอาไปไปเฝ้าไปเดี๋ยวประธานไป
ไปไปไป
โอ้กินในรถเลยดิแมนโอ้มึงกิน มึงกินคือจังกินน้ำเลยนะมึงนี่
เฮ้ยแซ่บดีด้วย
อุ้ยเอาแบบชั่วไร
เฮ้ยแก้วเดียวแก้วเดียวเพื่อน
โอ้ยว่าเลย
โอ้ยมันหอมดีนะเว้ย เออลองชิมดูก่อน
เย้ เออเรื่องอะไร
เฮ้ยเฮ้ยน้อยเดียว
เห็นโบมันน่าเกลียดขับรถอยู่
โอ้ยบ่เป็นหยัง กินไปเลยอีอร่อยอร่อย มันหอมดีไหม
ชิมเอาชิมดู
เออชิม เออได้ไหม เออ
แง่เอ้ย
<laughs>
มันว่าได้กินง่ายปานนั้นเด้อ
เอาแซ่บๆเอ้ยเออกินไปเป็นยังคือ
เออ ไปเฮ็ดบุญคือสิได้บุญบ่เด้
เออ ไป
อ
<laughs> เอามันแซ่บดีเว้ย้
เอ ย
เออมันหอมมันหอมกว่าเหล้าขาวอยู่
มาอีกจักเวียงนึงไปอีกจักแหน่อีกจักน้อยมา
เออจังนี้มันแซ่บ เออไป
ติดติดลมแล้วม่วนกันไป
กินน้ำกัน
เอาละ
บักมือกล้องมึงมากิน
เออ
อืม
บักนั่นมันแกนเนาแกนเอาไว้ไม่กิน
<laughs> โอ้บ่ให้กินดึกนั่นนะหอดหอดยังเอ้ย
พอแล้วพอแล้วอย่าเฝ้านอนอย่าเฝ้านอนพอแล้วอย่าเฝ้านอน ทีมงานเรามาไหมด้านหลัง
เฮ้ย
รวดนอนอีกแล้วโอ้
ลูกโอ้นี่แหม่
นอนอย่างเดียวเลย
นอนอย่างเดียวเว้ย
ว่าเห็ด
ไม่ได้นอนเลย
เห็ดอย่างจักอย่างนอนอย่างเดีย้ว
โอ
โอ้
ใจใจเฮ้ยไปทางไหนเราโรงเรียนบัดนี้
เดี๋ยวนี้ละถึกตามด้วยว่าเห็นเห็นป้ายโรงเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนทางไหนวะ
ทางเขาไปผิดนั่นน่ะ
ถามเออวัดวัดอันนี้วัด
เอาวัดดิ <laughs> บอก
โรงเรียนที่ไหน
นี่ละนี่ดิถามมัน
เออเอ้ยเดี๋ยวถามมาก่อน
ไอโรงเรียนไอ้พี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โรงเรียนบ้านนาซีนวลครับไปทางไหนครับ ถึงแล้วนะครับ อ๋อ
ครับครับ
มาบริบริจาค ของนะครับ
อ๋ออ๋อ
ครับครับ ถึงแล้วถึงแล้วกูว่าแล้ว เบิ่งป้ายเอา
ดี
เออ
อย่าโอ้อย่าตีกันเลย นี่ละ
ไป
ไป
เลี้ยวขวาไป
วัดตัวนี้
นี่
อย่าเฝ้า
<laughs> โอ้วัดตัวนี้โอ้ย
ไปครับเข้าไป
บริจาคให้วัดไปยังไปยัง
เอาลูกบอลให้เพื่อนจักสามหน่วยไป
เออ โอ้
เห็นลูกบอลจุดๆนะ
เออระเบิด
บ่แม่น แม่นสิเออ
โอ้โหเฮ้ยเด็กน้อยแล่นเต็มเลยอุ้ย
บ่มี
เอ้ย
เขาปิดโรงเรียนหรอวะนี่กูว่า
มาสายพูด
เขาเลิก
เอ
โอ
เรียนแล้วพี่
้ เอา เอ้ยเอ้ยเด็ก
มื้อนี้วันหยุด
เอ้ยเด็กน้อย
โอ้มีอยู่เว้ยเออนึกว่าวันหยุด
นี่นี่บ่นี่ นี่นี่เห็นบ่
เฮ้ยโอ้มีอยู่เว้ยเขาเขาไปทั้งนั่นเลย
นี่ นี่ นี่ครับบ่
กลางสนามเลย
นี่แม่นบ่นี่ถูกแล้วน่ะเอ้ยนี่แมนอยู่แมนอยู่เอ้ยแมนแมนแมน
เอ้ยแมนอยู่เว้ย
แมนแมนแมนโอ้
โอ้ห้องแซวเลย
โอ้ยแมนแล้วเอ้ยมีโต๊ะคณะแบบต้อนรับคือพูด
เขาประชุมพี่
เอาเลย
ไม่เกี่ยวกับเรา
ประชุมบ่เกี่ยวกัน
จอดไหนจอดไหน เมียนโบ
แม่นบรึก
หลายโบบลงไปเด้อ
<laughs> บ่แม่นเด้อกลัว
บลงแล้วบลงแล้ว <coughs> หลายพูด
โอ้โหคนหลายโพด
เป็นถือว่าเป็นงานแบบใหญ่ใหญ่อยู่เขาแบบต้อนรับเขาดิ
จังไดเขาเป็นงานอิหยังเนี่ย แบบใดเนี่ย
เออเขาต้องแบบแจกของแจกอะไรเดี๋ยวมีให้เด็กน้อยลองขับรถสีวาล์วด้วย
คือยังโตหลายแถววะ
ถ้าไม่เอาสีวาล์วให้เด็กน้อยมาขับ
มันขับมังไดครับมังได
นี่แล้วเส้น
ใช้สนามเลยเนี่ย
ใช้ปลาหยาเลยเนี่ย
<laughs>
นั่นแหละมันขับได้เราต้องมาแบบว่ามาตามหาอะคาเดมี่อยู่โรงเรียนนี้ว่าใครจะมีมีแววไงเราต้องมาตามหาแต่เด็กๆเลย
แมน แมนอยู่บ่
เฮ้ย
<laughs>
เนี่ยแหละเนี่ย คิดถึงสมัยตอนเด็กๆว่าที่เราแบบ กินข้าวโรงอาหารนะ
เออไปสามสัมสัมภาษณ์สัมภาษณ์
นี่มา เชิญเชิญ
ครับครับ
โอ้ แต่แซ่บโอ้
เอ้ย
ขอชิมหน่อยวะสักคำได้ไหม
กินยังกินนี่
ขอชิมดู
โอ้
เอาชิมนี่เราเอา
กินลูกกินเนาะสิมึงโอ้ยมึงไปญาติเด็กน้อยกินอีกมึงนี่แม่
แจกน้องๆสั่งนี้ก่อนแล้วกันมาเมื่อกี้ใครพี่กินลูกชิ้นอันนี้มาแจก อ่า
เอาสติ๊กเกอร์ก่อนสติ๊กเกอร์
รับเลยติ๊กเกอร์ไปเลย เออเอาไป
ใครอยากได้
เดี๋ยวมีของมาแจก
เอาแจกเลย
แจกเลยแจกเลย
ตรงนี้นะเอาโล่งๆไหมตรงโล่งๆไหม
เอออ่ะอ่ะเริ่มมามามา
มาใครอยากได้สติ๊กเกอร์
อ่ามามาเดี๋ยวเตะบอลกันนะวันนี้จัดทีมเลย
เออ
ใครชนะใครชนะมีเสื้อสายชิวให้
ยังไม่ได้สิ
เออเดี๋ยวมารอมารอมารอ เฮ้ยมีใครขับรถเป็นซิ่งซิ่งไหมอยากให้ลองรถ
เอามาเอ้ยนี่นั่นนั้นมันพูด
ใครอยากลองไหมใครอยากลองไหม
กำลังมาลำ
เออลองมึงลองบอโอ้
เอ้ยลังเอ้ยลังนัง
บอลองมองยาก็ได้
บ่
โอ้ว่ะต่อวันนี้เราต้องมาดูว่าจะมีเด็กๆคนไหนแบบ
อันนี้เขาเฮ็ดจังไดเออเตรียมเตรียมเฮ็ดนี่เด้อ
ฝีไม้ลายมือแบบพอจะไปเป็นอะคาเดมี่สายชิวซีซั่นสามได้ไหมเดี๋ยวมารอดูกัน
ไป
ก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาท ทุกอย่างไอ้ปอดิบักปอดิ ปอมานับ
เช็คก่อน
แม่งเอ้ยเบิ่งบักปอ ปอไหม
<laughs>
บักปออ้วน
โอ
ให้มันนับขอ้ง
มันกินงอนเลยว่ะโอ้
โอ
้
หาเออไอ้พวกเองเช็คนี่แหละเลยกินก่อน อิ่มแล้วปะ เม่นมาถือส้มถืออะไรไปแจกเด็กๆด้วยเว้ย เฮ้ยเอ็งเอ็งถ้าเอ็งเรียนตอนนี้เอ็งอยู่มไหนวะ
มสามพี่
มสามโรงเรียนนี้อยู่ถึงมไหนโรงเรียนนี้อยู่ถึงมไหนครับมสามอันนี้มไหน เฮ้ยมสามรุ่นเดียวกันว่ะเฮ้ย
ไม่ใช่
ได้เฮ้ยอีไรดิ
อย่าว่าเถอะ
ถามชื่อดู ถามดูถามเขาชื่ออะไร
อย่าว่าเถอะพี่โอ้
ได้ เออ
ใจเย็น
นี่มสามรุ่นเดียวกัน
อย่าว่าเถอะพี่
ถาม ขอเฟซก็ดูเองลองขอเอาลองดูเอา ลองดู
อย่าว่าเถอะพี่
ลองดู ไหนขอเขาให้ถามดูก็รุ่นเดียวกันไงคุยกันได้ อืมอ่าถามถามชื่อชื่ออะไรลองถามดูครับลองดู
ชื่ออะไรครับ
อืมเออมึง ดีดีดีครับนี่ อ่าถามเขาจะตอบแล้วเขาก็เขาจะตอบแล้วเอาลองถามเอาถามอีกทีเอา
อย่าว่าเถอะพี่ ครับ ชื่ออะไรครับ
เขาเขาถามนะครับ ชื่ออะไรครับไม่ชื่อชื่ออะไรนะ
ชมพู่ค่ะโคตรปัด
ชมพู่เอ้ย
พี่
ได้
พี่พาผมมาทำบุญหรือพี่พาผมมาหาสาวเนี่ยพี่
ไหนเลยขอขอเฟซเลย ขอเฟซเลยขอเฟซเอาขอเฟซเลย มีเฟซไหมครับ
อยู่อะ
มีไหม
มีเฟซไหมครับ มี
ไม่มีค่ะเสียงเมื่อกี้ เฮ้ยเม่นกูว่าไม่ใช่แล้วว่ะ
ผมว่าก็ไม่ใช่นะพี่
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ เฮ้ยใช่ใช่ใช่เอาขอเฟซเลยขอเฟซอะไรครับขอเลย
เฟซเลยครับ เอาเฟซมึงกันเนี่ยเปิดให้เบิ่ง
เอ้ยเนี่ยมีเปิดได้ด้วยเอาได้แล้วเองเห็นไหมเองบอกเองบ่นกับพี่ว่าเองอยากได้สาวได้อะไรนี่รุ่นเดียวกันเลยจะได้คุยกันเข้าใจหรือเออเอาเปิด งั้นพี่พี่อาฝากถือครับไปหนึ่ง
พี่ภูนะ
ฝากฝากถือฝากถือ
พี่ภู
ไปแล้วเด้อเองคุยกันเลยพี่ไปแล้ว
อ้าวพี่
คุยเขาจะให้แล้วเองขอได้แล้วเนี่ยไป
อ้าว เอาแต่พี่ภู
ก็ขอเขาจะให้แล้วเนี่ย
พี่ภูเบิ้งหวา พี่ภูก็เบิ้งหวาพี่ภูนะ อยู่ว่า
เธอมีมนต์ใดถึงมาใจของพี่ ยืนงงทันทีดังถูกผีเข้าสิงกายก็เพียงแค่เธอหันมาเพียงตาสบตารู้ไหมหัวใจก็คล้ายโดนสะกดให้มันหยุดเต้น เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เพ้อ
ทำทำเหมือนในคลิปเลยถ้าออกตัวยังไงลองทำได้ไหม